ดู
ดู
แผน ดู
คือใช้หน้าที่ทีนี้ เราจะ ไม่ไปผ่านห้า โอ้โห โอ้ย ตาย ล็อกก่อน ล็อกแป๊บ ลืมล็อก คือกินเสร็จสับไปซื้อจากตรงนั้นเฮ้ยตอน กระเป๋าสีทองได้กันเยอะนะเรา8,000เฮ้ย800เป็นคนมาคนให้กินเล่นแบบเกมนี้ โอ้ยตายอีก โอ้โห เอ้ยแฝ โอเค อ่ะ คือเริ่มท่าประตู คือนั่นไงคือประตูจาก โอ้ยลืมไปมีนี่ ตีตีที่ตาย เย้19แล้ว เพราะว่าอันนี้คือตอนเรียนครับ จับสกิลเว้ย อันนี้ตอนเลเวลนี้คือตอนเลเวล30เพราะว่าจิมเลเวล จิมอยู่ตอนยืนอยู่ตอนนี้จิมเราอยู่ตอนนี้จะตอบ NC คือว่าคน จิมเรียกว่าตบ ตัดกันด้วยอันนี้45ตัดราคา45มันมี40ตอนถ้าตอนให้อะโถได้ พัน ถ้าตอน4คอนตัดได้800เก็บเงินก่อน อันนี้คือคิว อันนี้คือที่ซื้อ เฮ้ย เนี่ยที่ซื้อมาจากที่นี่ ประมาณนี้แต่ว่าซื้อไปแล้ว ในกระเป๋ามี นี่คือปืน ใจเอาเก็บดาบเลย พอดี ได้เงินเพิ่มเลย ฉันจำให้เก็บนี้ก่อนนะเพราะว่า เปิดภาพอยู่หน้าคลิปตอนนี้แล้วจู่ๆก็บอกจ้าเอ้ย อันนี้คือเขาที่แล้วจ้ะคลิปที่แล้วอะ มันมีข้อผิดพลาดนะคลิปนี้อะ คือข้อเจ็ดนั้นเราอยู่60ใช่ไหมเนี่ยเรา63เขาเรา65ทุกคนบอกว่าน้องหญิง ตีให้5ใช่ไหมแต่ว่าภาพไทย เอา คนอื่นตีไม่ได้เพราะว่าเรา เอ้ยเดี๋ยวกันนะก็ตอนตี เฮ้ย เสียค่าไม่ตายแล้ว ดูไหมค่าไม่ตายนี่คืออะไรโอ้โห โอ้ย ไม่ใจซ้ายเรา เย่เนี่ย ถ้าไม่ตายนี่คือ ค่าไฟ เอา เดี๋ยวว่ายิงไม่โดน ฟันไม่โดนแต่ว่าถ้าเราได้เป็นฝูงเพิ่มน่ะ ปิว ก็หน่วยเฉยแล้วเนี่ย ที่แปะ อันนี้ของค่ะ อันนี้มูดเยอะ ครั้งที่แล้วเป็นสีเขียวนะตอนนี้เนี่ย มีคนแลกเปลี่ยน คือไปซื้ออันมา ที่อันแต่ว่ามีคนแลกเปลี่ยนคือเป็นแบบไฟฟ้าหนึ่งกับอันไฟ โทษดีจริงแต่ว่า พอเสียคือ ฝนไม่ได้ นี่ปิวเลย ดีนะเนี่ยอันเนี้ย แรงจริงแรงกว่าอันนั้นอะ จริงนะ พุ่มได้โอ้โห โอ้โห
บอกให้ปล่อย ก็ยังจะถามอีกเนาะ
หาไม่ตาย โอ้ ฝาพวก โอ้โหฟรี ยาเนี่ยยาวอ่ะ พร้อมนะ อ๋อไปไหนอ่ะ ข้อเสียคือมันปิว อันนี้คือเลเวล4 60นะต่อที่4อ่ะ คือ60ขึ้นไปคือต้นท่า บล็อกให้ได้ อันนี้อีกแค่นิดหน่อย70เดียวสู้ไม่ได้ เข้าใจไหม อันนี้สู้ไม่ได้จ้ะ70อ่ะ อันเนี้ย เราสู้ไม่ได้เนี่ย เป็นธาตุไฟแล้ว ตาย คือนี่คือ เราเป็นธาตุไฟจริงๆแต่ว่าเขาเปลี่ยนคือต้นยาวต้น นั้นตอนอันนี้ นี่คือเลเวล0ขึ้นตอน อันนี้คือความแพ้ เราได้ยินนะ ต่อไป เขาอยู่นี่นะ มีคันข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือสามารถศัตรูไว้ใจได้ไว้ใจได้ ไว้ได้คือนี่ โอ้โหสวย ตอนนี้9แล้วเนี่ย 9อันนี้3 5 3 6 5ใครชอบคลิปนี้จะกดแชร์จุดให้ติดนะบ๊ายบายที่ไม่มีกันบ๊ายบาย คลิปไปอยู่ตอนนี้โอเคนะ ครับน้องเดี๋ยวรับกัน ทุกคนอยากดูไหมคลิปซื้อนี้มา เดี๋ยวจะซื้อด้วยค่ะ วิธีการซื้อ อ๋อ
2,000 years later.
ตอนนี้อย่าลืมค้นหากันจ้ะทุกคนต้องพิมพ์ว่า AIM ในโคแบบมีคอมไม่ A 6 dot ชอเอช่อนมีแค่สองหนึ่งช่อนใช่ไหมกดเข้าไป ก็ติดตาม ติดตามแล้วก็แจ้งเตือนด้วยนะแจ้งเตือนคลิปใหม่แล้ว แล้วพิมพ์สตรีมด้วยนะและในเฟซด้วยนะเนี่ย JL ติดตามด้วยนะ ติดตามด้วย
2,000 years later.